ได้แค่เกิดมา
เชิญคุณเอมค่ะ
ใช่
เป็นทั้งคนที่รักเธอ
ทั้งคนที่รัก
และเป็นคนที่เธอทิ้ง
ไป
คำบอกรักทุกวันที่ฉันนั้นเคยได้ยิน
จะจบเพลงแล้ว
จะจบเพลงแล้วนะคะ
ไม่มีอีกแล้วโอ้เพี้ยนมากเลยอะ
ไหนบอกเทคนิคซิเมื่อกี้ตอบได้ยังไง
ก็มัน
อุ้ย
ตอบค่ะ
อุ้ย
ตอบค่ะ
ทิงนองนอย สวัสดีครับสวัสดีครับเมฆครับ
สวัสดีค่ะ เอ็มค่ะ
สวัสดีค่ะ ตุ๊กตาค่ะ
สวัสดีค่ะโมค่ะ
พวกเรามาจากช่องทิงนองนอยครับก็สำหรับใครนะครับที่เข้ามาดูพวกเราแต่ยังไม่ได้กด subscribe ให้พวกเรานะครับ ก็กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ให้พวกเราด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์สนุกๆจากพวกเราครับผม
วันนี้นะคะเราจะให้ทั้งโมและตุ๊กมาเล่นทายเพลงชิวๆแต่เป็นเพลงหยุด
โอ้โห
เพลงแบบฟังเพลงแบบกลับหลังเคยไหมเคยฟังไหม
ปกติก็ฟัง
กูให้มึง
กูก็ให้มึง
กูพูดแค่นี้แหละ กูให้มึง
ปกติกูฟังกูจะไม่รอดอยู่แล้ว
มั่นใจไหมคิดว่าตัวเองแบบฟังเพลงมาเยอะไหมคะ
ฟังอะเยอะแหละ แต่ไม่เคยฟังย้อนกลับไง
ใช่แต่ว่าเนี่ยเป็นคนไม่ค่อยฟังเพลงนะเคยได้ยินแบบว่า
อ๋อ
ผ่านๆ
ผ่าน
อ่า
แต่กติกาก็คือถ้าตอบชื่อเพลงได้กับชื่อศิลปินได้ก็คือได้สองคะแนน
สองสอง
แต่ถ้าตอบได้แบบอย่างใดอย่างหนึ่งจะได้แค่หนึ่งคะแนนเท่านั้น แล้วก็ถ้ากดกระดิ่งแล้วจะมีเวลาแค่ห้าวินาทีเท่านั้น
โอ้ไม่พอ
อ๋อ
ถ้าตอบไม่ได้ก็สิทธิ์ก็จะเป็นของอีกคน
อ๋อถ้ายังไม่กดก็ไม่เป็นไร
ใช่ แต่ถ้าตอบได้
อ่ะแล้วถ้านี่ตอบชื่อเพลงไปแล้วอะ
ก็อีกคนหนึ่งก็จะได้สิทธิ์ในการตอบ
อ่าก็คือเหมือนแบบ
ชื่อศิลปิน
อ๋
เป็นการทิ้ง
ถ้าสมมติเราตอบไม่ได้
อ
อ่ะ
อ่าแบบเริ่มเลยไหมเพลงแรก
ได้
ๆได้
สิบห้าวินะ
ชูทางไลน์
ไม่ใช่
ยังไม่ใช่ค่ะ
ค่ะ
เสียงอะไร เสียงใบเตยอ่ะ มันแน่นอก
โอ๊ยทำไมมันหลุดมาทั้งที่ยังไม่ได้เลย
ฟังสัญญาณก่อนค่ะ ชื่อเพลงอ่ะมาหนึ่งสองสามกด
เนอะ
แน่นอกใบเตยกับกิฟซี่
ยังไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ มันแน่นอกกับใบเตยกับไอ้ทีทูวัน
เอาฟังฟังก่อนไม่ได้เหรอ
ฟังต่อไหมฟังต่อไหมจะฟังต่อ
สามารถฟังต่อได้ไหมอ่ะ
ฟังได้ยังไม่ถึงสิบห้าวิค่ะ
อ่ะงั้นฟังได้แต่ว่าเป็นเสียงกูนะตอบค่ะแน่นอก
ของ
ของของ
ของต้องพูด featuring ปะ
ได้ค่ะ พูด featuring ด้วยนะคะได้ค่ะ
ได้
ใบเตยแล้วก็ที
กับใครคะ
ทู วันค่ะ
ถูกต้อง
โอ้
เก่ง
ย
มาก
คือรู้ว่าเป็นเสียงใบเตยไงแต่แบบ
ได้ค่ะ
มันแน่นอกก็ยกออกให้แบกเอาไว้
เมื่อกี้นะคะเอ็มได้คะแนนไปสองคะแนนต่อไปเราจะเป็นเพลง่
ใช
ที่สองเริ่มเลยหนึ่งสองสาม
ไป
อะไรอ่ะ
ฟังสัญญาณนะคะ
อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
อ่ะตอบเลยกด
ตอบเลย
เออ
กดแล้วตอบ
ตอบเลยกดแล้ว
อ่ะมา
เลย
ตอบเลย
ของไดเอนโดฟิน
ชื่อเพลงอะไรคะ
สองใจ
เฮ้ยอีกรอบได้ไหม
อ่ะได้ได้ได้อ่ะกลับมากลับมา
อ่ะได้ แย่แล้ว
ผู้หญิงกับเพลงผู้หญิงอะ
ใช่ดังมากดัง
เสียงผู้หญิงขนาดนั้นอะ
ให้เวลาคิดนะให้เวลา
มาก อ่ะใบใบใบชื่อเพลงสองพยางค์
เออ
โอ๊ย
สองสองใจ
ตอบค่ะ
ของใครคะตอบได้ไหม
ของใครคะ
ฉันยอมสองใจเพราะรักเธอ
ศิลปิน
ของใครคะ
หนึ่งสอง
สาม
สามสี่
ลิเดีย
ไม่ใช่ค่ะ
ห้าผิดค่ะ
ถูกค่ะชื่อเพลงค่ะ
สองใจ ของดาเอโดฟิน
ใครจะอยากเป็นคนไม่ดี ผิดที่ใจไม่
ถูกต้องค่ะ
อ่าเก่งมาก
รับไปคนละหนึ่งคะแนนนะคะ
เก่งมากถูกต้องนะคะเก่งเหรอเก่งไหม
เก่งมา ก ไม่เล่นแล้วกูไม่เล่นแล้ว
รับไปสองคะแนนค่ะ
เก่ง เพลงต่อไป
มันยากอะมันฟังไม่ออกอะ
อ๋อ เราต้องรอจังหวะก่อนใช่ไหม
อ่ะไหนบอกไหนบอกเทคนิคซิเมื่อกี้ตอบได้ยังไง
ก็มัน
เนี่ย
ไม่มั่นใจว่ะ
ยัง
เอาเลยเอาถ้าตอบได้ก็ตอบเลย
อันนั้นน่ะอันนั้นน่ะ
อีพวกนี้ไม่ฟัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูนึกชื่อ
ไม่มีกติกากติกาอะไรเลยอะ
นึกชื่อเพลงไม่ได้
ห้าวิยังห้าวิยัง
ยังอ่ะต่อนะ
เนี่ย
เอา
ผู้หญิงแน่
อ่ะวิเคราะห์วิเคราะห์
ตอบเลย
ได้ค่ะ
เออ
ตอบผู้รีดิน
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
ๆซ่อนกลิ่น
ยังไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่
นั่นน่ะ อุ้ยไม่รู้ชื่อเพลง
จบแล้ว
ตอบมาก่อนรู้ชื่อศิลปินก็ตอบมาก่อนได้
ของ จูนโหราน
อ่า
เออ
ชื่อเพลง
จูนหัวลานอะไร
หนีห่าง
เก่งมากค่
รับไปสองคะแนนค่ะ
มันไม่กดอะไร
ะ
ยังไม่
เลย
ใช่
ก่อน ตอบสิตอบสิ
หนีห่างของจูนโหราน
ถูกต้อง
ถูกต้อง
โอ้ย
เนี่ย
หนีห่างจุลโหฬาร
วันดีคืนดีเธอหายลับไป
ถูกต้องค่ะ
ถูกต้องค่ะ
เก่งเวอร์
รับไปสองคะแนน
ไม่รู้คนละเพลง
ตอนแรกจะไปแก้มน้องนาง
อ่าเสียงคล้าย
อ๋อแล้วบอกคุณด้วยคนละเพลงด้วยนะ
คนละเพลง
ไม่ต้องเปิดเพลง
<laughs>
เพลงญี่ปุ่น
นี่บทสวดปะเนี่ย
เพลงจีนปะเนี่ย
เออ
เอา
ไม่เหมือนเพลงไทยเลย
มันลืมแล้ว
ยอมก็ได้อะยอม
ยอมไหม
ยอม
อ่ะเฉลย ของซีซั่นไฟ
เพลงอะไรคะ ชื่อเพลงอะไรคะ
ไม่รู้ชื่อเพลง
เอาแล้วเอาแล้ว
ได้
เชิญคุณเอมค่ะ
เกิดมาเป็นทั้งคนที่รักเธอ และเป็นคนที่เธอทิ้ง
ไป
คำบอกรักทุกวันที่ฉันนั้นเคย
จะจบเพลงแล้ว
ไม่มีอีกแล้วโอ้เพี้ยนมากเลยอะ
จะขอเดินจากไปใช่ปะ
โอ้ไม่ใช่เขาก็ร้องมาให้ขนาดแล้วยังมาขอเดินจากไปอีกเลย
และเธอจะขอเดินเดินจากไป
ไม่ใช่คนละเพลง
ไม่ใช่เหรอไม่ใช่
เฮ้ยอ่ะตอบมาได้หากฉันตาย
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ทันได้เตรียมใจเมื่อเห็นเธอเดินจากไป
งั้นเฉลย
เฉลยเลยนะ
เพลงแหลกค่ะ
เออใจเย็นนั่นแหละ
เพลงต่อไปเพลงที่ห้านะคะ
ยังเหรอ
อ่ะ
อ่ะ
อ้าวของอะตอม
ถูกต้องค่ะ ยอด
อุ้ย
ตอบค่ะ
อุ้ย
ตอบค่ะ อะตอม
กับเพลงอะไรคะ
เอาเฮ้ย
ให้คิดใหม่ คิดดีๆค่ะ
เฮ้ยตอบไปแล้วอ่ะ
ไม่เดี๋ยว
สาม
อ้าวเฮ้ย
ใช่ค่ะ
ถูกแค่ชื่อศิลปินนะคะ
อะตอมเพลงอ้าว
ถูกต้องค่ะ
เก่ง
เอาเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นาที่บอกว่าเธอต้อง
เวอร์
อย่าด่า
คือคือตอนแรกสับสนอยู่มันคล้ายเพลง Good Morning Teacher เออ
พอมาทำเพลงอย่างเงี้ยมันฟังไม่รู้เรื่องเนาะ
มันเหมือนภาษาจีนอ่ะ
อ่ะต่อไปเพลงที่หกเพลงนี้ดังเลยตอบไม่ได้คือ
ตอบไม่ได้แล้ว
ดังดิก็มึงเปิดสุดเลยอะเอาอะไรมาไม่ดัง
อ่ะอ่ะเพลงที่หกเริ่ม
เพลงจีนอันเนี้ย
ไผ่กับเคียร์เหรอ
ชื่อเพลงอะไรคะ พูดออกมา
รถของเล่น
เอากินหลบมานิดนึงนะ
ให้นานกว่าที่เคยของเคลียร์กับไผ่พงศธร
ถ้าฉันอยู่ตรงนี้ ให้นานกว่าที่เคยมา
อ่ะว่าไม่ได้ ไม่รู้เลย
เก่งอ่ะ
เพราะว่าคำสุดท้ายที่อยู่มาคือคำว่าถ้า
ใช่
ถ้าฉันอยู่ตรงนี้
อ๋อ
เฉลยเลย
เฉลยเลย
เฉลยเลยก็คือเพลง
ให้นานกว่าที่เคย
ใช่ของ
ของเคลียร์
เคลียร์
กูไม่รู้อันเนี้ย
ไผ่พงศธร
โอเคกูได้
โมได้หนึ่งคะแนนเมื่อกี้อ่ะต่อไปเพลงที่เจ็ดนะคะ พร้อมยัง
พร้อม
โอเคเริ่ม
เนี่ยอีเม่ก็ชอบเต้นแบบอินเดีย
โคตรเหมือนอะ
หมดแล้ว
ฟังว่า
เชิญค่ะ
ตลกของบอย
ยังไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่
ไม่รู้
เอาแล้ว
ยากมาก
เอาแล้ว
คุณไหมคะ เสียงคุณไหมคะ
ยากมากไม่รู้
เสียงผู้ชายรู้แค่นี้
ใช่ใช่ผู้ชาย
โอ้เสียงขนาดนี้
เสียงผู้ชาย
มาเรียน
แจ๊สปุ้งนิกปะเปียงกุ๊กกุ๊ก
ชื่อเพลงอะไรคะ
คลิปสี่เมษา
ยังไม่ใช่ค่ะ อ่ะศิลปินถูกชื่อเพลงยังไม่ถูก
ก็แต่งเรื่อง
ของอูบอยทีเจ
ไม่ใช่
ไม่รู้ไง
ยังไม่ใช่ค่ะ ยังไม่ใช่ยูบอย
อ่ะตอบของเก่งทัชยะ
ยังไม่ใช่ค่ะ
วะ
เฉลยเถอะ
อะไรนะ
เอาไง
อ่ะมึงตอบเอง
นับนับ
เออ
ห้า
มือลั่น
หนังเล่นร้องเพลงก็ดีเล่นหนังก็หลายเรื่องเยอะ แล้วหนังก็ดังด้วย
หนังหนังที่เล่นส่วนมากเป็น comedy เนี่ยอ่ะอ่ะนี่ใบเยอะเนี่ย
หนัง
ใครคะ
ของสหมงคล
แจ๊สชวนชื่น
เพลงอะไรอะ
แจ๊ดอะไรคะ
เขามีชื่อ
เขามีชื่อเขาค่ะ
ปุ๊กนิกปาปยองปุ๊กกุ๊ก
ไม่ได้
ยัง
เกือบถูกค่ะอีกนิดนึง
อีกนิดนึง
แจ๊สปาปิยองปุ๊กกุ๊ก
อ่ะ
ยังไม่ถูก
แจ๊ส
อีก
อ๋อแจ๊สปุ๊กนิกปาปิยองปุ๊กกุ๊ก
อ่าชื่อเพลงอะไรคะ
มือลั่น
ก็เพราะพี่น่ารักเองพี่ถึงได้เป็นแบบนี้ที่ทำไปมันเพลอตัวเพราะด้วยอารมณ์ตัวเอง
ถูกต้องค่ะ
เฮ้ย
แล้วไปสองคะแนน
แล้วมึงมาใบ้หน้ากล้องดิ
ไม่เอา
ถูกต้องค่ะ
อุ๊ยเก่งอ่ะ
ไม่ขนาดนั้น
อ่ะต่อไปเพลงที่แปด
ไปค่ะ
เพลงจีน
ไม่มีแล้ว
อะไรวะ
กูบอกว่าเล่นเพลงไทย
ฉันกดค่ะ
เชียเชียเชียอะไรนะ
ไม่รู้อ่ะไม่รู้จริง
เหมือนเพลงเหมือนเพลงอินเดีย
เพลงอังกฤษเหรอ
เพลงไทย
ไม่ใช่เพลงไทยเพลงไทยร้อยล้านวิวค่ะ
เอา อุ้ยเหมือนอิงมาก ตอบตอบ
พี่ปอย
ปอย
ปอย
ปอยไหน
ไหนอ่ะ
ไหน
อ่ะ ปอยฝ้าย
โอ้ย
ก็มึงบังคับให้กูตอบอ่ะแล้วกูก็ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
อุ้ยยากมาก
มีชื่อเพลงอ่ะมีอยู่สี่พยางค์
อ่ะ
ในเพลงมีคำว่า ฉันอยู่ในนั้น
โอ้โห
เพลงไหนไม่มีคำว่าฉันก่อน
ยอมให้ทีมงานไหม
ยอมยอม
ยอมไหม
ยอม
นอกจากชื่อฉัน
ยอมไหม
เฮ้ย
เดี๋ยวบอกชื่อศิลปินให้อะแต่จะได้คนละคะแนนนะ แค่ชื่อศิลปินนะเดี๋ยวบอกชื่อศิลปินแล้วตอบชื่อเพลงมานะ
อ่าอ่าอ่า อืม
อ่า
ศิลปินชื่อว่า แอคอาร์ต
ไม่คุ้นนะสิคุ้นไหม
ไม่คุ้น
นอกจากชื่อฉัน
นอกจากชื่อฉัน มีสิ่งอื่นอีกไหม ที่เธอยังใส่
เออถูกต้องค่ะ
ถูกต้องค่ะ
อ๋อ
เลิศ
ย
นอกจากชื่อฉัน
อ่าเดี๋ยวให้ฟังเพลงเต็มอ่ะ นั่น
มีสิ่งอื่นอีกไหม
คุ้นยัง
คุ้นแล้ว
เออ
เนี่ยเหรอ
ได้หนึ่งคะแนน
นอกจากชื่อฉัน มา
ให้ฟังเลยอ่ะ
โอ้โห ไปฟัง Reverse นะ ภาษาจีนชัด
เออ Reverse ไม่ได้จริง
อ่าเพลงต่อไปเพลงที่เก้านะคะ เริ่ม
ฮะ
ๆค่าน้ำนม
ทำไมมันไปทำไมไปนู่นอ่ะ
ร้อยล้านวิวเลยเหรอค่าน้ำนม
คุ้นว่ะ
ทำนองทำนองคุ้น
ใช่เราคุ้น
Big Ass
Nope.
ยังไม่ใช่ Big Ass ค่ะ
กลาง
อุ้ยไม่รู้ชื่อเพลงอีกแล้วแต่เคยฟัง
อ่ะร้อง
พูด
อยู่
ร้องร้องเลย
ออกมาพูดออกมา
ร้องเลยอ่ะร้องเดี๋ยวมันก็มีชื่อเพลงโผล่โผล่มา
โอ้ยกูลืมอ่ะกูลืมอ่ะกูลืมอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้แต่แต่ผู้ชายอ่ะที่ชอบที่ชอบร้องเพลงอย่างเงี้ย
แล้วเอาจริงๆนะศิลปินไม่ออกแต่เนื้อเสียงคุ้นมากแบบคุ้นมาก
มีเพลงนี้แล้วก็เขาก็มีอีกเพลงหนึ่งที่ดังดังพร้อมซีรีส์ด้วย
โอ้โห
อีกเพลงหนึ่งอะ
แต่หานะซีรีส์มีเป็นพัน
ซีรีส์ไทยซีรีส์ไทยวัยรุ่นเลย
ก็ซีรีส์ไทยมีเป็นพันนะ
รักมือสอง
ของใครคะ
ของ
กูก็ตอบชื่อไม่ได้ใช่ไหม
ชิว
ใจที่เขา
เอาอีกดิ
เอ๊ะใช่หรือเปล่านะ ใครคะ
รักมือสอง
ของ
ศิลปิน
แต่จำชื่อศิลปินไม่ได้
เสียใจที่เขาโยนทิ้งยินดีรับครอบครองเป็นรักมือสอง
เฉลยคือเพลงรักมือสองของ
Bedroom Audio นะคะ
คือเพลงรักมือสองของ Bedroom Audio
เออ เออไปดูมาดู
อ่าเพลงต่อไปนะ
หมดแล้วเหรอ
แต่ให้ตรงนี้ให้ตรงนี้
เหมือนฉันอะไรวะ
ใครคะ หนึ่ง สอง สาม
พูดดิพูดดิพูดดิ
กูจำชื่อเพลงไม่ได้ แต่กูลืมแล้ว
อ่าสิเป็นของคุณเอ็ม
พูดออกมาก่อน
ไม่ ไม่พูด
ต่อมาแล้วต่อมาคุ้นไหมดนตรีคุ้นไหม
อีสานเหรอ
ไม่
Nope.
ลูกทุ่งไหม
Nope.
ไม่ อย่าถามเยอะดิโห
เฟิร์ส
ไม่ใช่
ยังไม่ใช่ค่ะ
Nope.
จำชื่อเพลงไม่ได้อะ
ตอบอ่ะตอบศิลปินมาก่อนนะ
นั่นก็จำไม่ได้เหมือนกันเอาจริงๆไม่รู้ชื่อศิลปินแต่ตอนนั้นรู้เพลงแล้วว่าคืออะไร
เอาตอบเพลงก่อนได้
อ่ะมันก็รู้สิ ไม่หมายถึงว่าจำชื่อจำชื่อเพลงมันไม่ได้
ตืดตืดตืด
ตืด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 
ไม่ใช่ ชื่อเพลงสามพยางค์ค่ะ
ต้นไม้ของพ่อ
เริ่มเศร้า เริ่มเศร้าแล้วนะ
ยากมาก
ไม่ยาก
ยากอะไรแล้วยาก
มันมีเสียงมันมีเสียงดนตรีข้างหลัง
ใช่
อันนี้จำได้ เพราะฉะนั้นนั่นคือเพลงอะไรคะ
มีคำเอาคำใบ้ไหม
เอา
มีมีคำอะไรอยู่ในนั้น
คำใบ้หรอคำใบ้อ่ะ ชื่อภายในชื่อเพลงมันจะอยู่ในน้
น้องเป็นน้องเป็นสัตว์ที่อยู่ใน
น้องเป็นสาวขอนแก่น
ำอืม
วางใจตื้น
โอ้ยไม่ยาก
ไม่ยาก ไม่ยาก
เฮ้ยชื่ออะไรอ่ะโลมาไม่ใช่ปลา
โอ้
Nope.
วานเกยตื้น
ของใครคะ
ปิ้วปิ้ว
ชื่อซ้ำกันชื่อศิลปินอะคือแบบซ้ำกันตืดตืด
ล่าพล
ศิลปิน
มาให้ว่าชื่อเขาชื่อซ้ำกันสองพยางค์เลย
อ่า
กันกัน กันกัน
รักก็คือรักหลงก็คือหลง เธอถามชาวประมง
ตอบแล้ว
ถูกต้อง
ใครได้น่ะ
นี่ตอบ ใครตอบเมื่อกี้
กูแต่กูกดนะ
กูตอบก่อน
กูงงกัน
อ่ะไปคนละหนึ่งคะแนน คนละหนึ่งคะแนน
เอากูงง
จบแล้วมึงจบแล้ว
รักก็คือรักหลงก็คือหลง
แล้วไหนคีย์อะ
ก็รู้อยู่ ยอมเขา
แล้วคอนเทนต์นี้สนุกไหมคะ ยากไหม
ยากนะ
ไม่ยาก
ก็สนุกนั่นแหละ
มันจะมีแต่บางเพลงมันจะมีบางจังหวะที่แบบเอ้ยเพลงนี้
ทำไมคะ
รอบที่แล้วเลยปะเหมือนรอบที่แล้วก็ได้แปด
อุ้ยอุ้ยอุ้ยขิงกันแล้ว
ฝากหน่อย ครับสำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์ของพวกเราทิงนองนอยนะครับ ก็ฝากกดไลค์
แชร์
แล้วก็ subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง
ใช่
จะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากพวกเรานะครับ วันนี้พวกเราเมฆแล้วก็
เอ็น
ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
Yeah.